เข้าไปในกลุ่มก่อนนะ ขออนุญาตแนะนำตัวกลุ่มก่อนนะครับ กลุ่ม KDP Kickstart ของเรานะครับ เวลาที่เราเข้ามาเนี่ยนะ คุณสามารถที่จะกดไปที่แนะนำได้นะครับ แล้วก็สามารถดู ชุดการเรียนย้อนหลังนะครับ ในส่วนของสารบัญการเรียนรู้เนาะ ซึ่งทุกครั้งที่เข้าเรียนย้อนหลังเนี่ย ตัวผมเองอ่ะ ผมก็จะ มีเว็บไซต์ให้สำหรับการเข้าเรียนนะครับ การเข้าเว็บไซต์ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ คุณสามารถที่จะคลิกเข้าไปได้เลย นะครับ พอคุณคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ตัวเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะถาม password นะครับ ซึ่ง password เองเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก๊อปไปทั้งบรรทัดนะ เนี่ยก๊อปไปทั้งบรรทัดแบบนี้นะครับ copy ไปเลย ทั้งบรรทัดแบบนี้คุณ copy ไปเลย อ่า copy ไปเลย นะครับ พอ copy มาเสร็จปั๊บคุณก็เอามาวางนะครับ เอามาวาง นะครับ วางไว้แบบนี้อ่าแล้วก็กด I am not robot นะครับ จากนั้นก็กด continue นะครับ ทีนี้คุณก็จะเห็นนะครับว่าเออมันก็จะมีพวกสารบัญที่เราเรียนรู้เรื่องต่างๆนะครับ ก็จะมี เนื้อหานะครับ คุณก็เล่นไปทีละวิดีโอได้เลยนะครับ สามารถเล่น full screen ได้นะ เนี่ยก็ค่อยๆไล่ อี พี ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งจบนะครับ ซึ่ง ตัวที่มี Zoom Record นะครับ ผมจะเก็บไว้ที่บริเวณมุมบนขวานะ อ่าถ้าดูดีๆนะเนี่ยมันจะมีคำว่า Home นะครับ กับคำว่า Zoom Record เนาะเพราะฉะนั้นหลังจากวันนี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะดูย้อนหลังเนี่ย คุณเข้าไปดูใน Zoom Record ได้ นะเข้าไปดูใน Zoom Record ได้นะครับ ก็คลิกเข้าไปดูเลย ปุ๊บแบบนี้นะครับอ่าเนี่ยผมก็จะมีเลยอันนี้ของ รอบก่อนนะครับ ยี่สิบห้า พฤษภาเนาะ อ่าเนี่ยก็ของรอบก่อนนะครับ non fiction research นะครับ and outlining นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ writing cover design นะครับนะเดี๋ยวพอวันนี้ปุ๊บมันก็จะมีอ่าที่เราไลฟ์กันวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง June สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็จะเป็น session แรกก่อน แล้วก็เป็น session สอง จะต่อไปเรื่อยๆ แบบนี้ นะก็จะทำให้คุณสามารถที่จะเลือกดูแล้วก็ข้อดีของตัวที่ผมทำตรงนี้มันก็คุณภาพมันไม่ลด เนาะคุณสามารถที่จะดูได้แบบคุณภาพแบบเต็มๆเลย นะครับ เนื้อหาต่างๆจะมีความชัดเจนนะครับ มีความคมชัด เพราะว่าเราอัดด้วยความละเอียด Full เอช ดี นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ นี่ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่พวกเราสามารถกลับมาดูย้อนหลังได้นะครับเนี่ยก็จะมีหมวด Home กับหมวด Zoom Record นะครับ อันนี้ก็เราสามารถที่จะดูย้อนหลังกันได้